สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Online Station อีกเช่นเคยฮะวันนี้อยู่ผมชาโมคุงครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกมเอ่อเรียกได้ว่าเป็นเกมแนวใหม่นะครับ ที่กำลังฮิตติดลมบนในระดับโลกอย่างมากเลยนะฮะณตอนนี้กับเกม Heroes of the Storm นั่นเองฮะมาตอนนี้ผมมีทีมงาน ครบแล้วนะฮะห้าคน
บอกชื่อเลยครับบอกชื่อเลยบอกชื่อเลยครับ
ทีมงานตอนนี้มี
ครับ
เซียนออตโต
เทพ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 อโศกครับผม
เทพออตโต
ครับครับครับ
ครับ แค่นี้แหละ
เอาถุย
ผมไม่แนะนำคนอื่นแล้ว
ทำไมอ่ะ
สำหรับเกมนี้นะฮะ หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเกม โมบ้า นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางบริษัทผู้พัฒนาเขาบอกว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ โมบ้า นะครับ นี่คือ Hero Brawler จุดเด่นของเกมนี้ขอบอกก่อน
ก็ ครับ
เล่นฟรี
เย่
เออ ข้อแรกเลย เล่นฟรี
ครับผม
ข้อสอง เล่นฟรี
ครับครับ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ ก็มีแผนที่ที่หลากหลายครับแต่ละแผนที่รูปแบบการเล่นก็จะไม่เหมือนกัน
อ่า
บางบางฉากก็จะแบบว่าให้ไปเก็บเหรียญ
อ่า
เออเอาไปส่งโจรสลัด
ใช่ครับ
พอส่งใครส่งครบกำหนดก่อนก็โจรสลัดจะยิงบ้านฝั่งตรงข้าม ไม่ต้องไปตีบ้านเอง
อ่า ใช่
เออ ออกแนวว่าทำ
แล้วด่านด่านที่เราโดนวันนี้ครับด่านที่เราโดน
อ๋อด่านที่เราเจอกันวันนี้นะครับ คือด่านใหม่ล่าสุดเลยคือ Sky Temple
โอ้โห
โอ้โหวิวิหารลอยฟ้า เย้
แล้วทำไมไม่ใช่บนอากาศวะ
สำหรับวิหารลอยฟ้านี้นี่ครับ จะมีเออเขาเรียกว่าเสาวิหารโผล่ขึ้นมา
ครับ
เราต้องทำการยึด
นี่
เออ แล้วระหว่างที่เรายึดอยู่เนี่ยมันจะมีการเดียนออกมาเป็นผู้พิทักษ์
โอ้ย
เออ ออกมาคอยขัดขวางเรา
โอ้ย
แล้วตราบใดที่เรายึดอยู่เนี่ย ไอตัวเสาเนี่ยมันจะยิงบ้านฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆ ตอนนี้ตัวเกมมีการพัฒนาขึ้นมา อย่าง พอสมควร ถึงว่าจะเป็นช่วงเบต้าก็ตาม
ครับ
ไอที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยคือโค้ดเบต้านะฮะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยหลายๆอย่างเริ่มพัฒนาดีขึ้น ผมคาดว่าน่าจะ Open Beta ได้ภายในปีนี้แหละ ถ้าดูจากความพร้อมนะตอนนี้นะ มีเซิร์ฟเวอร์เอเชียแล้วนะครับ ซึ่งคนไทยอย่างเราเข้าไปเล่นเนี่ย ping ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ
ครับ
ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่เลย ลื่นๆนะฮะ แล้วก็มีระบบ rejoin ด้วยเมื่อกี้ผมหลุด แล้วผมจะ rejoin เข้าไป
เว้ย ผมผมอยู่บนผมอยู่บ ผมอยู่บน ชาวโมคุงมาแล้วชาวโมคุงมา
มาฮะ
ยึดเลยยึดเลยยึดเลย
เออยึดไว้สองอันนะฮะ
บนได้แล้ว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  โอ้ย พี่โมเข้าอีกทีพี่โมเข้าอีก ถอยมาพี่โมสวย พี่โมพี่โมพี่โม ข้างล่างหน่วงไว้ครับเอ้ยตรงกลางหน่วงไว้ครับข้างบนจะได้แล้วข้างบนได้แล้ว
เฮ้ย เซียนเซียนอยู่คนเดียวไปก่อนเดี๋ยวผมไปช่วย
ได้ได้ได้ไปเลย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 
เออเกมนี้นี่ครับจะเน้นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนะครับเน้นการอุ้ย สู้กันแบบ
เฮ้ย
ตะลุมบอลนะฮะไม่ค่อยได้พักนะฮะ
เฮ้ย โอ้โหแล้วตายลากมาตายด้วยเลยโอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้แล้วตรง
หอยหอยเลยหนีเลย
แล้วตรงกลางทำไมปล่อยว่างอ่ะ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยเออ
เออ
เอาเออ
ตอนนี้นะครับฝั่งผมยังต้องมายึดตรงกลางต่อนะครับสังเกตเสา นะฮะ
ยิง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 
มันเป็นเสา เสาไอ้นี่มันจะคอยยิง จะคอยยิงบ้านศัตรูนะเออ
เอ้ยเก็บได้ผมเก็บได้ผมเก็บได้แล้วผมเก็บได้แล้ว
ครับ
โอเคอยู่ไว้อยู่ไว้ยึดไว้ยึดไว้
นี่ฮะรวมรวมกันเราอยู่ครับทีมนี้ไอ้เกมนี้นะฮะ
ใช่ครับโอ้โห
สำหรับใครที่เบื่อนะครับ
ครับ
กับ อารมณ์ที่แบบว่า ซับให้ควายฟาร์มเอางี้ดีกว่าเออเกมนี้เนี่ยฮะตอบโจทย์ฮะ
ครับผม ครับผมใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
อุ้ย คือไม่มีการฟาร์มใดๆทั้งสิ้นฮะ
โอ้โหตาย
ถอยฮะถอยฮะ
นิดเดียวนิดเดียวไอ้นั่นจะไอ้นั่นจะล่วงแล้ว
พอแล้วไม่เอาแล้ว
เอาไม่เอาก็ถอย
เออ
สีสีอยู่สีสี
อืมสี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 
สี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  สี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 ใครก็ได้มานี่หน่อยผมจะเกิดแล้วผมจะไปนี่
สำหรับข้างบนของจอนะครับจะเห็นตัวเลขอยู่ขนาดนี้เนี่ยเป็นเลขหก
ครับ
มีสองฝั่งคือก็เลเวลฝั่งเรา
ครับ
แล้วก็ฝั่งนู้น
เราจะใช้เลเวลรวม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เล่นตำแหน่ง support นะครับก็ไม่ต้องน้อยใจ
อ่าครับ
นะ ไม่ว่าคุณจะ support ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี หรืออะไรยังไงเนี่ยเลเวลมันหารเฉลี่ยเท่ากัน
จะหารกันหมดถูกต้องครับ
ถูกต้องฮะทั้งทีมเรียกได้ว่า
เราใจนี่มาผม
เอ่อเป็นเกมที่เน้นความสามัคคีของทีมเป็นอย่างมากฮะ
ครับผม
ตัวใครตัวมันนี่ไม่มีแน่นอนนะสำหรับเกม
ครับผมเข้าเลยเข้าเลย
Hero Brawler นี้
เข้าแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีซ่อนมีซ่อนอยู่ข้างในมีซ่อนอยู่ข้างในมีซ่อนอยู่ข้างใน
มาฮะบวมดิบวมดิ บวมดิบวมดิต่อยดิต่อยดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อู้ จะตายแล้วเออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห damage โหดจังเลย โอ้ยโอ้ย damage โหดจังถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ฝั่งนู้นมันเขาเลือก ดี พี เอส มาโอ้สามตัว
โดนโดนได้ได้เฮ้ยช่วยผมด้วยไปโอ้ย
เซียนเอา First Aid มาเปล่า
ฮะ
First Aid
โอ้ยลืมว่ะ
ฮิวเอาบาย
สวยเลยลืมแบบลืมอัพไอ้ระเบิด
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่ เอ่อ เกมที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเกม MOBA เกมอื่นเนี่ยไม่มี
ครับ
เออกับระบบ Talent ฮะ
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะแบบอ่ะพอ level up ใช่ไหม
มาแล้ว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 ล่างครับล่างล่างล่าง
up skill อะไรแบบนี้ แต่นี้เป็นเลือก up talent แทน
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วพอถึงเลเวลสิบก็จะได้
หนึ่งตัวสามารถเล่นได้
skill ไม้ตาย
หนึ่งตัวสามารถเล่นได้หลากหลาย
อ่า ใช่
ครับ
ปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์ของเกม
เน้น ใช่ครับ
หรือว่ารูปแบบในการทำ combo ของเราอะไรประมาณนี้
Insert insert insert
อ่า สมมุติแบบเลือกเราเลือกตัวมาวางแผนแบบนี้นะฮะ ก็อัพ talent ที่เสริม skill แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ในแต่ละเกมนะฮะ ซึ่งทั้งแผนที่ เงื่อนไขในการชนะก็มีส่วนด้วย อ่า
ใช่ครับ
อุ้ย อุ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับซัดเลยซัดเลยนี่แหละนี่แหละเนี่ยเนี่ยตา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 ย
อุ้ย เอ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่เหมือนกัน
เอ
สวยครับส้วยสวยเก็บได้หมดเลยเก็บได้หมดเลย
ย นี่ครับ เรา ยึดตรงนี้ไว้นะครับ ไอเสานี่ก็จะทำการยิงบ้านฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปบุกอะไรมาก
เอ้ยโอ้ โหสายฟ้ามาเล่น ครับครับครับโอเคคำตอบเลยจบครับจบจบ
อืม ได้แล้วครับ กลับเลยครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ครับครับผมว่ากลับแล้วครับ มันจะที่บนใช่ไหมเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วตามไปครับ
อ่า หลายๆคนคงงง Mercenary คืออะไร
ครับ
นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยจะมี
อารมณ์ขี้ป่าแหละ
เออ อารมณ์ใครจะเรียกงั้นก็ได้ creep ป่า แต่ว่า creep ป่าเกมนี้เนี่ยไม่เหมือนกับ MOBA เกมอื่น
ครับ
เพราะว่าเมื่อเราทำการจัดการแล้วเนี่ยแล้วทำการยึดมันอ่ะ
ครับ
ไอ้ creep ป่าพวกนี้เนี่ยจะมาสู้แทนพวกเราอ๋อ
อ๋อ
คือเดินกับ creep ในเลนเนี่ยไปช่วยดันด้วย
ดี
นะฮะ เรียกได้ว่าจับแมวมาก
ครับผม
ๆ เยี่ย มาฮะ
โอเคได้แล้วครับได้แล้วดันเลย
โอ้โห ulti อบาเทอร์นี่ว่า แล้วต้องขอบอกเลยนะครับว่าฮีโร่เกมนี้เนี่ยตัวแปลกๆมีเยอะ
ใช่ครับ
เออ ใครชอบเล่นอะไรพิสดาร มีมีให้คุณเล่นนะฮะ กับไอตัวอย่างไอตัวที่พวกเราเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อบาเทอร์เนี่ยมันเป็นเอเลี่ยน
อ่า
มาจากเกม StarCraft
ออกตัวละครมาจากของบิสาด
นะฮะ อ่า เกมนี้นะครับบอกขอบอกเลยว่าการยึด object
ครับ
ในฉากเนี่ย
ครับ
สำคัญที่สุด
สุดๆครับ
ใช่ครับสำคัญกว่าการไล่ฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเสียอีก
ใช่ครับ
นะฮะ นี่ฮะอุ้ยมายึดคืนนะฮะ
แต่การแต่การแต่การฆ่าฮีโร่ก็สำคัญครับคือเลเวลครับ
ใช่
ว้าย
แต่เลเวลเนี่ยเราสามารถหาได้จากการฆ่า creep ในเลน แล้วก
โอ้โห damage แรงมากไอตัวบนก็มาไอตัวบนเอาผมไปแล้ว
็ Mercenary ด้วย
ไอตัวบนแรงมากครับตัวบน
ไม่เป็นไรฮะ เรายังถือว่าสูสีอยู่ Mercenary เราบนเราเกิดแล้วครับ ไปข้างบนเลยครับ
ครับผมได้ครับ
ไม่ไม่ต้องไปหมดก็ได้นะ
อ่าอ่าอ่า เปล่าเปล่าเปล่าผมผมกำลังกังวลว่าว่าคลิปเออนั่นไงมันมาแล้วใช่ไหม
<laughs>
โอ้ย อย่าอย่าอย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
โอ้โหย
ตีไงเรา
เอ้ยสวยฮะสวยฮะ ไม่ต้องไปไล่ฆ่ามากนะฮะตอนนี้เตรียมยึดนะฆ่าได้แล้วก็เดี๋ยวไปยึดเลยนะ คือตอนเนี้ยเวลเวลเดี๋ยวถ้าเรายึดได้แบบตลอดรอดฝั่งอ่ะ
ครับ
เวลเราจะนำแล้วแหละ
อ่าโอเคเกมเราก็จะได้เปรียบนั่นเองครับ
อ่า อ่าดูจากอี เอ็กซ์พี ข้างบนเนี่ยเห็นป่ะเราเวลสิบหกแต่ว่าไอ้หลอด
ครับ เราจะเต็มแล้วเราจะเต็มเราจะเต็มใช่ครับ
อีเอ็กซ์ พีข้างๆใช่ฮะ ซึ่งถ้าเลเวลเยอะกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เปรียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเที่ยวมามีเที่ยวมามีเที่ยวมาโอ้โหวิ่งเร็วมากเลย
อ่า
เออเออยิงก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน
อย่าไปไล่เยอะมากฮะอย่าไปไล่เยอะมากครับเน้นยึดนะฮะ เน้นยึดไว้ก่อนดีกว่าฮะ
โอ้ มาครับมา โอ้โหหน่วงชีวิตครับผม
อุ้ย อุ้ย
หน่วงชีวิตสุดๆครับผม
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วหมดแล้ว
ก็ต้องเอาครับก็ต้องเอาอย่างนี้เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายครับผม
ไปบอสฮะไปบอสไปบอส
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลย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 
ไปบอสครับปิ๊งปิ๊งปิ๊งหน่อยปิ๊งหน่อย
เว้ยเว้ยเว้ย เออปิ๊งอยู่ครับปิ๊งอยู่ปิ๊งอยู่เฮ้ยศัตรูศัตรูตัวบนมาทำอะไรไม่ทราบครับ
เออ มันดันเนียนช่องมันฮะผมบอกเลยว่าเกมนี้การมานั่งดันคนเดียวเนี่ย
ช่างมันฮะ ไม่ใช่คำตอบ
โอ้โหดันผมบอกเลยดันสู้บอสผมไม่ได้หรอกเดี๋ยวดูไอ้ตัวใหญ่แล้วนี่
ครับผมเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแจมมีคนมาแจม
อ่า ไม่เป็นไรมันเอาไม่ได้เดี๋ยวกลัวอุ้ยอุ้ยหลบก่อน เฮ้ยผมแทงไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ใครก็ได้เข้าทีใครก็ได้เข้าทีเฮ้ยระวังถอยถอย
จะโดนบอสตบตายแล้ว อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะได้แล้วกำลังจะได้แล้วอดทนอีกนิดเดียวอดทนอีกนิดเดียวอดทนอีกนิดเดียว
อ้าวกำเอือเร็ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยึดด้วยนะยึดด้วยนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เออ
ยิงอยู่
ไปกลับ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 
โอเคกลับเลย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 
กันบนฮะ ไปล่างผมไปล่างนะ
ผมไปล่างผมไปล่างระวังไอ้ตัวล่างมีอยู่ตัวนึง
พี่บิววันตีถ้ามีใช้ได้จริงๆใช้ไปเลยพี่ไม่ต้องรอเลือดใกล้หมดหรอก
ตาย
เอ้ยยึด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 
ยึดยึดยึดเอาอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอามัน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 
โอ้ยทรามันอันติว่ะ ไม่ต้องไปไล่มันให้มันหนีไปเออ
ได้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 ครับได้ ขอยิงตัวบอสก่อนขอยิงตัวบอสก่อน โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร นี่ฮะเรายึดได้สองจุดแบบนี้เนี่ย
ตาย
เรียกได้ว่าค่อนข้างได้เปรียบ
ตายโอเคเรียบร้อยครับ
หมดแล้วครับไปฮะ
กลับบ้านครับกลับบ้าน
Mercenary บนครับ <laughs> อ๋อไอ้ลูกน้องอันโมดานี่มันมันเหมือนว่ามันจะเข้าในเลนเท่านั้นมั้ง ดันเลนออกไปฮะตอนนี้ดันเคลียร์เลนก่อนฮะ เราใกล้จะเลเวลยี่สิบแล้วเดี๋ยวเราจะได้เปรียบขึ้นไปอีก
โอ้ย
อย่างที่ผมบอกตอนแรกพอเวลสิบจะมี ulti ให้เลือก
ใช่ครับ
อ่าสอง skill แต่พอเลเวลยี่สิบเนี่ยมันจะมีเอ่อ อีก talent สุดท้ายที่ให้เลือกก็คือเป็นประเภทที่แบบว่าเป็นการ blink อ่าเคลื่อนที่ไปหรือไม่ก็อัปเกรดเสริม
อ่า
ulti ให้มันแรงขึ้น
ใช่ครับ
หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะฮะ
บนสามครับบนสาม สี่
ถอยถอยเราอยู่ไกล
เขาทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะข้างบนอ่ะ
ไม่รู้รู้รู้แต่ว่าเรา รวมรวมกลุ่มไว้ดิ
อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงหลบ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 ไว้ก่อนครับหลบไว้ก่อน
<laughs> ฮิวไอฮิวหน่อยโฮม
โอ้
อ่า
มันลอยนี่เปิดเข้าเลยเข้าเลย
เตรียมยังยังใจเย็น
อ่ายังเหรอ
อีกยี่สิบกว่าวิ
มันรอแน่นอนอ่ะผมว่ามันรอ
คือถ้าเข้า เดี๋ยวถ้าเข้าถ้าจะเข้าเข้าตรงกลางพร้อมกันดีกว่า
อ่าแล้วยึดตรงกลางให้ได้ก่อน
กลัวกลัวมันดัก
ได้
นี่ไง
อ่าเอาเลย
เอ้ยบอได้บอได้เอ้ย
เปิดแล้ว
เอ้ย อุ้ยอุ้ย
สวยสวย
ไม่ต้องไปไล่ไกลฮะไม่ต้องไปไล่ไกลฮะ เฮ้ยข้างบนไม่มีคนไปอ่ะ เดี๋ยวผมไปเองโอ้แต่อาบาเทอร์แม่งดันมาว่ะ
ครับครับอ่าใครอยู่ใครอยู่ต่ออยู่ก่อนนะครับแป๊บนึง ได้ครับเดี๋ยวผมขอ warp แป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปบนครับเดี๋ยวผมไปเอ้ยผมไปกันบนให้ที่บ้านอ่ะเดี๋ยวผมไปกันเอง
โอ้โห เซียนช่วยกันดีพี่
พาแล้ว
ตอนนี้เขาเหลือแต่ฐานใหญ่อย่างเดียวแล้วนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโล่งครับโล่ง
เราใกล้ เราใกล้จะชนะแล้ว
โล่ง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 
อุ้ยมันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันล็อกเอ้ยมันไปยึดบนทีไปยึดบนที
มาบนทีฮะผมไม่ไหว
โอ้
มาบวกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกำลังจะไปช่วยบนกำลังไปช่วยบน
อือ อือ ไม่เป็นไรยึดตรงนี้ให้ได้ก็พอฮะแล้วถอยพอได้แล้วก็ถอย อือ บอสเกิดครับ บอสเกิดครับไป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  ไอ้ไอ้เนี่ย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 โอ้อ้าวเรียบร้อย
อ้าวพังเรียบร้อยนะครับผมอ่าสรุปสถานการณ์นิดนึงฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ อย่างที่เห็นนะฮะว่า ทีมศัตรูเนี่ยเขาพยายามเขาพยายามจะดันด้วย ด้วยตัวฮีโร่
ครับ
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้ทำอย่างเขาเราทำการดันด้วยการทำ quest ภายในแผนที่เรายึดอ่าสิ่งที่เรียกว่า Object เออผมผมเรียกว่า
อ่า
Object แล้วกันนะฮะสำหรับอันนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยการดันมันสู้ การยึด object พวกนี้ในแผนที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเล่น Heroes of the Storm การยึด object เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ อย่างที่ผมเอ่อที่นั่งดูกันมาเนี่ยผมไม่ได้ไปนั่งดันอะไรเยอะแยะมากมายเลย ผมเน้นการยึด Mercenary การยึด object ไปฐาน ซึ่งก็คือไอ้วิหารลอยฟ้าเนี่ยที่แบบยึดเป็นเสาเอาไว้ยิงบ้านเขานะฮะซึ่งทำให้พวกเราชนะอย่างที่เห็น
อ่า
นั่นเองอ่า
ว้า
ใครเบื่อ MOBA แนวเดิมๆ
ครับ
อยากเล่นอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเท่าเทียมกันทั้งทีม
ครับ
นะไม่ต้องมานั่ง sup ให้คนอื่นนะครับ ไม่ต้องเกิดอาการน้อยอกน้อยใจต่างๆ
ครับ
เกมนี้ครับ Heroes of the Storm คือคำตอบของคุณครับผม ใครอยากเล่นนะครับไปสมัครเลยนะครับ ตอนนี้มีการแจก beta key ที่เรียกได้ว่า โอ้โห แจกยับอะนะฮะ ตอนนี้ใครแบบกำลังควานหา beta key อยู่นะครับ ตอนนี้ a c s o f เขาแจกอยู่นะครับ ไปหามาเล่นกันได้ครับผม แล้วเจอกันใน Nexus ครับผมสำหรับวันนี้ผมชามุคุงแล้วก็ทีมงาน Online Station ลาทุกไปก่อนนะครับ ฝาก subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ของพวกเรา บ๊ายบาย สวัสดีครับ